สวัสดีค่ะเพื่อนๆนกวันนี้นะคะ yogurt นะคะก็จะมา6อันดับสกุชชี่นะคะ ที่ชอบเล่นมากที่สุดนะ เราก็ไปดูไปกันเลย นี่นะคะก็เป็นอันดับที่6นะคะ
เป็นแค่คนที่เคยสำคัญ
เดี๋ยวเราก็จะบีบให้ดูกันเลยนะ
เป็นความฝันที่เกือบจะเป็นจริง
นี่ เรื่องถึงที่6 มันน่าเล่นนะคะเกิดว่ามัน slow เนี่ย
สำหรับฉันเธอคือทุกสิ่ง แต่ความจริงคือต้องทำใจ
แต่ มันไม่ slow ไง
เอ่ยคำลาจากกันด้วยดี
เราเลยแบบว่าไม่ชอบ
ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้
ใช่ไหมก็เลยเป็นอันดับที่6เลยเพราะว่า
ไม่เป็นไร หรอกไม่เป็นไร
อันอื่นเขาก็จะ slow กันใช่ไหม
บอกกับใจเรื่อยมา
มีอันเนี้ยที่ไม่ค่อย slow
ฝืนยิ้มให้เธอเวลาที่เจอกัน
นะคะ
เหงา
ไม่ slow เลยนะดูนะ
ทุกทีก็มีเธอในความฝัน
นิดเดียว
อยู่คนเดียวได้ไม่
แบบขึ้นเร็วมาก
นาน
เราไปดูอันดับที่5กันเลยค่ะ
มันก็ ร้องไห้ ฉันสั่งน้ำตาไม่ได้
อันนี้นะคะก็จะเป็นอันดับที่ 5เป็นเป็ดนะคะพวงกุญแจ
ไม่เข้าใจ ตัวเองเหมือนกัน ทั้งที่จบไปแล้วตั้งนาน
กุญแจเป็ดนะ เราก็จะลองบีบให้ดูกันเลย
วันนี้เธอนั้นก็มีใคร ฉันบอกหัวใจเสมอ
slow นะ แต่ว่าข้างหลัง
ว่าอย่าคิดถึงเธอ แต่ยังทำไม่ได้
ไม่ slow
ไม่รู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร
ถ้ามีมือกดอยู่อีกหนึ่งข้างนะ slow แต่ถ้าเกิดข้างเดียว
ที่จะไม่ให้น้ำตามันไหล
นิดหน่อย แต่ข้างหน้าก็ slow นะ
มา
slow นิดนึง เราไปดูอันดับที่4กันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นอันดับที่4นะ มันก็ slow นะคะ แต่มันเก่า แล้วก็เป็นสกุชชี่ที่ใกล้แบบ ว่ายังไงอะ จะพังแล้วแต่ มันยังเล่นได้นะ แต่ว่ามัน slow นิดนึง
เป็นแค่คนอ่อนไหวคนหนึ่ง
ตรงนี้เราตัดไปนะคะ ตัดไปมันก็ยัง
สักวันหนึ่งจะลืมเธอให้ได้
เล่นได้
ขอสัญญาไว้กับหัวใจ อย่างน้อยฉันก็พยายาม
ขาดเยอะที่สุดด้วยนะ
บอกตามตรงว่ายังเสียดาย
อันนี้ 45 บาทนะ
เธอจากไปใจยังมีคำถา
ตอนแรกซื้อมา
ม เลยต้องเจ็บเวลาที่จำ
เราไปดูอันที่
แกล้งทำใจเข้ม
3 กันเลย
แข็ง
อันนี้นะคะก็จะเป็นอันที่
เวลาที่เจอกัน
3 ของเรา อันนี้ก็ชอบมากเลยนะคะ
เหงา
สโลว์ด้วย
ทุกทีก็มีเธอในความฝัน
ตรงที่ตัดนะ ตรงที่ตัดก็จะสโลว์
อยู่คนเดียวได้ไม่นาน
สกูชี่ก็แบบ
มันก็
เหมือนทำให้ข้อเนื้อเรา
ร้องไห้ ฉันสั่งน้ำตาไม่ได้
ดีขึ้นนะนี้ ใช้พลังบีบ
ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
สโลว์นะ อันนี้30 บาท
ทั้งที่จบไปแล้วตั้งนาน
33 5 นั่นแหละ
วันนี้เธอนั้นก็มี ใคร ฉันบอกหัวใจเสมอ ว่าอย่าคิดถึงเธอแต่ยังทำไม่ได้
เป็นพวงกุญแจนะ
ไม่รู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร
โรยตรงนี้ด้วย เราไปดูอันต่อไปกันเลย
ที่จะไม่ให้น้ำตา
ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นที่ 2นี่นะก็
มันไหล มา
slow slow กว่าอันนี้อีกนะ เราจะบีบ เห็นไหม
ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร
อันนี้ slow กว่านะ
ที่จะไม่ให้น้ำตามันไหล มา
เราไปดูอันที่ 1กันเลย อันที่ชอบที่สุดเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เหมือนเป็น ซาลาเปามันจูนะ แต่ว่าเป็นหน้าแบบรูปเหนื่อยนะคะ รูปเหนื่อยหรือรูปเพลียนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าที่ปูที่นอนของบ้าน ห้องเราเองนะ สโลว์ที่สุดแล้วนะ นี่นะ นี่ ให้ดูเลยนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้มันก็เป็นของมันอยู่แล้ว นี่นะ นี่นะคะก็จะเป็นภาษาของเขานะ ตอนซื้อมามันมีตำหนิด้วยนะ ตำหนิอยู่ตรงนี้ นี่นะคะตำหนิอยู่ตรงนี้ นี่นะเรามา บีบกัน บีบตรงปากของเขากันนะ เรามาดูแบบตอนไกลๆกัน นี่นะคะก็เป็นตอนไกลๆ นี่นะ สโลว์ มาดูด้านล่างด้านหลังกัน ด้านล่าง สำหรับวันนี้นะคะ yogurt นะคะก็ต้อง ลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย